ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า เดือนมิถุนายน พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ใน สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ข้อที่ ยี่สิบสี่ ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า นี่เป็นวันซึ่งพระเจ้าได้ทรงสร้างให้เราเปรมปรีและยินดีในวันนั้น และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ เก้าสิบห้า ข้อที่สอง ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ให้เราทั้งหลายเข้ามาอยู่เฉพาะเบื้องพระพักตร์ด้วยโมทนา ให้เรากระทำเสียงชื่นบานถวายพระองค์ด้วยบทเพลงสรรเสริญ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน เสฟัญญาบทที่สามข้อที่สิบเจ็ดได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าอยู่ท่ามกลางเจ้า เป็นนักรบผู้ประทานความมีชัย พระองค์ทรงเปรมปรีเพราะเจ้าด้วยความยินดี พระองค์จะทรงรื้อฟื้นเจ้าใหม่ด้วยความรักของพระองค์ พระองค์จะทรงเริงโลดเพราะเจ้าด้วยร้องเพลงเสียงดัง อาเมน และถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงเปิดมือและเปิดใจของเจ้า รับวันนี้ซึ่งเป็นเหมือนของขวัญอันล้ำค่าจากเรา ลูกเอ๋ย เราได้สร้างให้ดวงอาทิตย์ลุกขึ้นฉายแสงเพื่อเป็นลักษณะของวันใหม่ และเป็นการป่าวประกาศถึงความยิ่งใหญ่ของเรา ก่อนที่เจ้าจะลุกขึ้นจากที่นอน เราก็ได้จัดเตรียมหนทางไว้ให้แก่เจ้าแล้วในแต่ละวัน ลูกที่รักเอ๋ย เราเฝ้ารอให้เจ้านึกถึงเราอย่างใจจดใจจ่อ และเรายินดีเมื่อเจ้าหันมามองที่เรา จงนำใจขอบพระคุณเข้ามาเป็นเครื่องสักการะบูชาแด่เรา การทำเช่นนี้ จะเป็นการเปิดใจของเจ้าให้เข้ามาใกล้ชิดกับเราอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพราะเราคือพระเจ้า ผู้เปี่ยมไปด้วยพระคุณ ดังนั้นจิตใจที่ซาบซึ้งในพระคุณของเรา จึงเป็นหนทางที่ดีที่สุดที่จะช่วยให้เจ้าเข้ามาใกล้ชิดกับเรา จงร้องเพลงสรรเสริญถวายแด่เรา ร้องเปล่าประกาศถึงการงานอันอัศจรรย์ของเรา จงจำไว้ว่า เราเริงร่าเพราะเจ้า เรายินดีด้วยการร้องเพลงเสียงดัง อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ให้ได้รับพระพรจากพระเจ้าอย่างมากมายนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ
พระองค์เป็นโล่ป้องกันภ ให้ความเข้มแข็ง พระองค์จะเสริมเพิ่มเรี่ยวแรงให้เดินก้าวไป วันพรุ่งนี้แม้ต้องเจอสิ่งใดแต่เธอพร้อมก้าวไปตามพระองค์ทรงเป็นแสงนำทางความหวังในใจเสมอ